รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับสู่รายการ Greenfarm variety กันอีกเช่นเคยนะคะทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะต้องบอกได้เลยว่าดิฉันมายืนอยู่ในพื้นที่การผลิตผักแบบมืออาชีพที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หลายคนพูดถึงจังหวัดกาญจนบุรีนึกถึงแหล่งท่องเที่ยวที่นี่มีอาหารอร่อยมากมายและที่นี่ยังเป็นแหล่งการผลิตพืชผลนานาชนิด และที่สำคัญค่ะพืชผักดูเหมือนว่าจะเป็นเส้นทางอาชีพที่มีชื่อเสียงไม่ธรรมดาของชาวจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ค่ะภายใต้การนำทางของบริษัทไฮโดรไทย จะพาเราไปรู้จักกับมืออาชีพที่เขามีการผลิตผักจากรุ่นสู่รุ่นและที่สำคัญมีพันธมิตรในการทำการตลาดอย่างยั่งยืนระดับ 30 ปีทีเดียว แปลงนี้ใช่ไหมที่ทางทีมงานพี่เกดเขาได้มาถ่ายทอดให้เห็นถึงเขาเรียกว่าฝีมือในการปลูกผัก
ใช่ครับ
และสิ่งที่พี่คุ้นหูและทำให้ต้องรบกวนแบงค์พาพี่มารู้จักกับเธอก็คือว่าพี่ดูสื่อโฆษณาแล้วพี่ก็เห็นว่าที่นี่เมืองกาญค่ะเมืองกาญมีแต่ของอร่อยอร่อยแล้วพูดต่อว่า
ผักสดๆกรอบๆนี่ก็มาจากไร่ฉัน
ค่ะนี่แหละค่ะคือวลีเด็ดของเธอเธอบอกว่าผักสดๆกรอบๆก็มาจากไร่ฉันนอกจากเธอจะพูดให้ภาพรวมของจังหวัดกาญจนบุรีว่ามีแต่ของอร่อยอร่อยแล้วเธอยังบอกให้รู้ว่าผลิตผลจากการปลูกผักกรอบและใหม่ก็มาจากไร่ของเธอฝีมือของคุณแม่เธอคงไม่ธรรมดาแน่นอนนิดจ๋า
ค่ะ
นิดคุมงานเสร็จแล้วยังพี่หน่อยจะขออนุญาตคุยกันสักหน่อยหนึ่ง
ได้ค่ะเดี๋ยวคุมงานต่อค่ะ
ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป inside ด้วยกันค่ะขอบคุณน้องแบงค์ขอบคุณทีมงานจากไฮโดรไทยนะคะที่พารายการของเรามา inside เจ้าของไร่ผักที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้ค่ะ
รายการ Green Farm Variety ช่วง Inside Farm
ค่ะท่านผู้ชมคะในระหว่างที่ น้องนิดนะคะแล้วก็คุณแม่ตุ๊กเธอก็ต้องมาขมักเขม้นในช่วงของการเก็บเกี่ยวผักที่รายการของเราได้มีโอกาสมาเห็นพอดีในช่วงปลายปีนี้นะคะสิ่งที่ดิฉันทราบข้อมูลมาล่วงหน้าว่าเอ๊ะเหตุไฉนน้องนิดผู้นี้เธอถึงได้ดูผิดแผกแตกต่างจากเกษตรกรจริงๆก็ทราบมาว่าจริงๆแล้วน้องนิดเนี่ยเรียนจบปริญญาตรี
ค่ะ
จบด้านไหนมานะจ๊ะ
จบนิเทศศาสตร์ค่ะ
อ๋อจบนิเทศศาสตร์ด้วยค่ะโอ้มาช่วยป้าทำงานได้ไหมเนี่ย
<laughs> ได้ <laughs> ยินดีค่ะ
แต่ถามว่าหลังจากจบแล้วมีโอกาสทำงานเป็นจริงเป็นจังไหม
ก็มีได้แค่ฝึกงานค่ะ แล้วก็ถูกเรียกตัวกลับบ้านมาช่วยงานที่บ้าน
อ๋อได้แค่ฝึกงาน อ๋อเลยค่ะ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นการเรียกตัวกลับบ้านนิดพี่ว่ามันต้องมีอะไรที่สลักสำคัญแน่เลย
ก็คืออยากให้มาดูคนงาน แล้วก็ช่วยคิดขั้นตอน
จ้ะ
เพราะว่าเราทำหลายแปลง
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็ผักหลายชนิด
วันนี้เนี่ยการผลิตผักของครอบครัวนิดเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าไม่ธรรมดาเลยมีผู้มารับซื้อถึงที่มีเท่าแก่ประจำเลยใช่ไหมคะ
มีค่ะ มี
ค่ะซึ่งในแปลงเดียวกันนี่จะเป็นผักชนิดเดียวกันไหมคะ
ก็มันมีหลายชนิดค่ะ อันนี้ผักกาดดอง ต่อไปก็น่าจะเป็นคะน้าค่ะสลับกัน
ค่ะ อ๋อจ้ะสามารถปลูกผักได้ตลอดทั้งปีแต่ไม่ซ้ำชนิดผัก
ได้ค่ะ ได้ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ประสบการณ์ที่นิดได้กลับมาแล้วนิดคิดว่า ความสำคัญที่นิดจะได้มีโอกาสมีส่วนร่วมแล้วก็สร้างธุรกิจการปลูกผักของครอบครัวให้ยั่งยืนเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง
ค่ะ 1ก็คือต้องเป็นความรักในอาชีพนะคะ
จ้ะ
2นี่คือต้องเป็นความเอาใจใส่ในอาชีพที่เราทำอยู่ค่ะ
จ้ะและ
3นี่คือการเลือกใช้ปุ๋ยแล้วก็ดูแลโรคพืชแล้วก็ พวกเชื้อราพวกหนอนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องใช้ปุ๋ยที่มีคุณภาพด้วยนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นทั้ง3ปัจจัยที่นิดคิดว่ามันเป็นส่วนประกอบที่จะทำให้นิดมีส่วนร่วมในการดูแล
ค่ะ
การปลูกผักของครอบครัวได้ให้พ่อแม่ภูมิใจว่าคนรุ่นใหม่อย่างเราเรารักและเราผูกพันกับอาชีพนี้แล้วเราใส่ใจได้และเราก็จะมีส่วนร่วมในเรื่องของการเลือกปัจจัยต่างๆในการดูแลก็คือพวกปุ๋ยพวกยาต่างๆวันนี้ทำได้หรือยัง
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ วันนี้ทำได้ 100% ค่ะ เพราะว่า
นี่คือคำยืนยันค่ะท่านผู้ชมคะ อะไรเนี่ยขาวๆเนี่ยนิด
อันนี้ตัวบินค่ะ ถ้ามันเยอะก็คือเดี๋ยวหนอนจะเต็มดงแน่นอนค่ะ
มัน อ๋อเหรอคะ
มันจะวางไข่
ภาษาคนปลูกผักเรียกตัวบิน
ตัวบินค่ะ
ตัวบินนี่มันคือถือว่าเป็นตัวเต็มวัยของแมลง
ใช่ค่ะ
ที่มันพร้อมบินแล้ว
มันสามารถวางไข่ได้เลยน่ะ
โอ
แล้วก็เป็นหน้อน
เหรอคะและ
ถ้าเป็นหนอนจะดูแลยาก
เมื่อเราเห็นเขาเรียกว่าสังเกตการในแปลงผักเราเริ่มมีไอ้เจ้าแมลงสีขาวบินว่อนแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราปล่อยไว้มันจะเกิดอะไรต่อมา
มันก็จะเป็นหนอนเต็มห่อเลยค่ะ
โอ้โหเสียเลยสิ
เราต้องรีบฉีดยา
เหรอคะมันก็คือเสียหายเลยใช่ไหมคะนั่นหมายความว่าการสังเกตการว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
แปลงผักของเราเริ่มมีการระบาดหรือว่ามีศัตรูเข้ามาเขาเรียกว่าโจมตีเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราต้องรีบสังเกตเห็นก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราต้องเดินลุยผักทุกวัน ส่วนใหญ่ตอนเช้า
เหรอคะก็ต้อง
กลางวันแดดร้อน
เหรอก็ต้องมาสังเกตการทุกวันนะคิดว่าแล้วรู้จักชนิดของไอ้หนอนศัตรูของผักบ้างหรือยัง
ใช่ค่ะ มันมีหนอนหลายอย่าง มันมีหนอนใย
อืม
หนอนตัวใหญ่ หนอนหนังเหนียว หนอนปากดำ
อืม โอ้โห
แล้วก็มีเพลี้ยด้วยค่ะ เริ่ม
เริ่มแล้วใช่ไหมอากาศแบบนี้เขาว่าเพลี้ยชอบ
มีเพลี้ยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ง ฮะ
แล้งแล้วก็มีน้ำค้างเยอะ ค่ะ
กลางคืนน้ำพอกลางคืนนี่น้ำค้างแรงนะคะนี่คือปัญหาของคนปลูกผักนะคะท่านผู้ชมคะอย่าคิดว่าการปลูกผักมันปลูกง่ายๆและถึงเวลาก็เก็บเกี่ยวไปขายได้ขนาดนี่ทายาทคนปลูกผักนะคะเธอก็ยังต้องเข้ามาสังเกตการว่าเมื่อเห็นลักษณะการเข้าทำลายโดยที่มันจะมีสัญลักษณ์อย่างน้องนิดบอกเราว่าแค่เห็นแมลงปีกบินสีขาวๆเนี่ย
น้ำค้างแรงค่ะใช่ค่ะ
รู้แล้วว่าถ้าไม่รีบป้องกันแล้วก็เขาจะต้องมาไข่แล้วก็เกิดเป็นหนอนเพื่อที่จะทำลายผัก
ใช่ค่ะ
ให้เสียหายผลผลิตก็เสียหายไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ถ้าหากว่าเราไม่มาดักก่อนต้นทุนเราต้องเกิดแล้ว
ใช่ค่ะ
นั่นคือเราก็ต้องไปซื้อยาปราบถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะไม่ธรรมดาใจรักแล้วก็ต้องใส่ใจ ไม่ใช่เป็นบททดสอบนะว่าน้องนิดทำเป็นหรือเปล่าแต่ดิฉันมาแบบไม่มีสคริปต์นะคะถามความเป็นจริงที่ เขาบอกว่าทายาทของคนปลูกผักจะสามารถเจริญรอยตามแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของเขาเรียกว่าวงจรชีวิตของพืชและศัตรูเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนตอบได้เลยว่าน้องนิดเต็มร้อยค่ะขออนุญาตพักการซักฟอกน้องนิดผู้นี้ว่า เธอภูมิใจกับผักสดๆใหม่ๆและกรอบๆของเธอซึ่งปลูกจากไร่ของเธอและคุณแม่เธอเป็นคนดูแลจัดการเราจะไปคุยต่อในวิธีการจัดการแบบคนรุ่นบุกเบิกการปลูกผักที่ท่าม่วงแห่งนี้คือคุณแม่ตุ๊กของน้องนิดนั่นเองติดตามกันในช่วงต่อไปค่ะร่วมสนับสนุนโดยปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกสินค้าคุณภาพในเครือประวิทย์กรุ๊ป
ปุ๋ยเกล็ดเรือใบไข่มุก ปุ๋ยเกล็ดคุณภาพสูง ละลายน้ำง่าย โดยเอเวอร์กรีนแลนด์